ตอนนู้นมันคิดมากไม่มีอะไร
ค่ะตอนนี้อาการสุขภาพใจเราโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
โอ้ยดีมากครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆมาให้กำลังใจ
อาการ
มีแฟนคลับเยอะแยะเลยแล้วก็คุณแม่ก็อยู่กับคุณแม่ทุกวันสบาย
ค่ะอะไรทำให้เราก้าวผ่านตรงนั้นมาได้คะพี่
มันก็จะเป็นกำลังใจจากหลายๆคนที่รักเราแล้วก็เราก็ รู้สึกว่า คิดอะไรไปเรื่อยๆนะ
อืมจริงๆการกลับมาทำซิงเกิลอะไรนี้ก็มีผลที่แบบว่าช่วยให้เรามันแบบดูโอเคขึ้นไหม
ทำให้เราดีขึ้นด้วยไหมคะสภาพจิตใจ
ผมไม่ได้เป็นอะไรมาก
ขนาดนั้นเออ
อันนั้นมันแค่น้อยใจนิดหน่อยครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเออจริงๆเออเออ
ไม่มีอะไรครับจริงๆแล้วเราคิดมากไปเองไม่มีอะไรครับ
ส่วนซิงเกิลดีมากๆเลย
เออ
โอ้ยสุดยอดมากเลยครับ
เออกับการตอบรับี
feedback กลับมาด
ใช่ครับ feedback ดี
เอ อ
ชื่นใจไหม
มากแล้วก็เคยขึ้นอันดับหนึ่งด้วยแล้วแบบ กลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่น่าเชื่อใน
อืม
ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วที่เราเคยทำที่หนึ่งไว้นะครับ
เออ เออย้อน
แล้วกลับมาคราวนี้
กลับไปวันที่ทำวันแรกเราคาดหวังกับซิงเกิลนี้ประมาณไหน
เพลงนี้ผมว่าผมชอบมากแต่ไม่รู้ว่า ตลาดเขาจะรับเพลงแบบ
ยังไง
กึ่งๆแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าดนตรีก็สมัยใหม่นะฮะแต่ว่าตัวเราเนี่ยมันเก่าไปหน่อย
อืม เออ <laughs>
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับพอเพลงประสบความสำเร็จขนาดนี้
เออ
รู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็
อืม
มันเหมือนกับมันแบบ
เป็นแรงสู้
ปลื้มอะ
จ้ะ
ทำให้เรามีพลังเยอะมากขึ้น
ตอนนี้22 20 กว่าล้าน
22 ล้าน
22 ล้าน
22 ล้าน
วิว
วิว
วิวประมาณ
อืม
หรือจะ
มันมี2เพลงฮะแต่ว่า Move On นี่ประมาณ 21 ล้าน21
Move on
21 ล้านเออเกินคาดเนาะ
ล้าน ใช่ฮะเกินคาดเกินมากเลยเพราะว่าเด็กสมัยนี้ก็จะฟังเพลงอีกแนวนึง
เออ
เราก็เป็นรุ่นหลังก็น่าจะแบบมีคนฟังน่าจะแบบ30 up
อ่า
35 up อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เด็กๆก็มาฟังฮะ
อืมเพลงมันโดนด้วยว่าพี่วิเคราะห์ว่ามันแบบ
ก็
in trend
ใช่ฮะมันเข้าทางแล้วก็ดนตรีมันสมัยใหม่ด้วย
เออ จ้ะเออ
เขาได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับไหมคะแบบ
ได้อ่านครับผมก็อ่านแล้วก็กดถูกใจเกือบหมดนะแต่ตอนหลังๆนี่ก็อ่านไม่ไหวแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
พี่โมดครับเราเสียดายไหมครับเพราะว่าช่วงกระแสโควิดนี้เราทำให้เราแบบไม่มีคอนเสิร์ตไปออกอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายแน่นอนครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าปล่อยให้เพลงได้ทำงานไปเรื่อยๆให้หลายๆคนที่มียังไม่เคยฟังเนี่ยได้ฟังแล้วฟังหลายๆรอบก็แบบยิ่งฟังยิ่งเพราะเพลงนี้ครับ
อืม แบบนี้โจทย์ในการที่จะทำซิงเกิลต่อๆไปพี่โมต้องคิดเยอะนะคะว่าเออ
ดีครับเป็นโจทย์ที่เราทำให้เราแบบว่า ได้กลับมาคิดว่า ตอนนี้ วงการเพลงเนี่ย
อืม
เป็นหลักจริงๆอาจจะเป็นแบบว่าวัยรุ่นคนทำงานคนเริ่มต้นทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะเป็นกระแสใหญ่มากเลยเราก็เลยต้อง ถอยดนตรีลงให้แบบว่า ให้เข้ากับน้องๆเขา
ค่ะเออ
อย่างเงี้ยแล้วก็บทเพลงก็เนื้อเพลงก็จะเป็นเราหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราได้มีการบ้านดีๆแล้วก็ทำเพลงดีๆขึ้น
อืม จ้ะ ในฐานะที่เราเป็นศิลปินยุค 90 80แบบว่าอยากจะกลับมาเห็นอะไรแบบนั้นภาพแบบเมื่อก่อนในยุคนี้บ้างไหมคะเออ
ใช่ ก็อยากกลับมาเห็นนะแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนไปด้วยโซเชียลอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็คืออาจจะต้องทำอะไรให้มันแบบทันสมัยหน่อยแล้วก็ทำอะไรให้ดูโตขึ้นมาหน่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อาค่ะเราก็วัยรุ่นตลอด
ใช่ครับต้องวัยรุ่นครับ ต้องกลับมาวัยรุ่นนิดนึง
<laughs> อา
แต่งตัวก็ต้อง
พี่ว่าค่ะพลังทั้งหมดที่ตอนนี้ที่ได้รับเข้ามาค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถแต่งเพลงหรืออยากจะมีผลงานให้แบบส่งต่อเยอะขึ้นไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้อยากทำงานเรื่อยๆครับเพราะว่ามีกำลังใจจากเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแบบทางโซเชียลหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆเราหรือ ญาติอะไรเงี้ย
ได้เตรียมอัปเดตผลงานใหม่ๆกี่เพลงครับพี่ตอนนี้
ตอนนี้อะฮะตอนนี้จะเป็นช่วง cover มากกว่า
อืม
ถ้าเกิดเพลงใหม่ก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูกระแสแบบว่าเพราะว่าตอนนี้กระแสโควิดมันแรง
ค่ะ
เราต้องเดี๋ยวค่อยปล่อยทีหลังกันนะครับประมาณปลายปีอย่างเงี้ยอาจจะมีเพลงพิเศษ
พิเศษที่จะเซอร์ไพรส์ขนาดไหน
โอ้ก็ไม่หรอกครับก็คือแบบอาจจะเอาใจคนที่แบบรักกันบ้างอะไรเงี้ยตอนแรกอาจจะ move on จะแบบว่าเศร้าๆหน่อยตอนนี้อาจจะสมหวังบ้าง
ครับอย่างในช่วงโควิดแบบนี้เรามีกระทบอะไรยังไงบ้างไหมครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
โอ้โหทุกคนกระทบหมดเลยฮะ
กระทบเออ
ของผมยังสามารถอยู่ได้ก็คือแบบอยู่กับแม่อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ประหยัดหน่อยทำกับข้าวกินเองอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ทุกอย่าง
แล้วก็มียังพอมีเงินเก็บอยู่นิดหน่อยก็เอาไปช่วยเหลือคนอื่นบ้างแล้ว
ค่ะ เออคือเรียกว่าชีวิตมัน flow อยู่แล้ว flow ขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
ก็พออยู่ได้ครับแต่อนาคตจะอยู่ไม่ไหว
<laughs> แต่ก็สู้ต่อไปเรื่องเพลง
ได้ครับยังทนได้ยังสบายคนอื่นนี่น่าสงสารอีกเยอะเลย
จ้ะ อืมๆๆอยากจะฝากบอกอะไรคนที่แบบว่ามันยุคนี้เนาะมันเหนื่อยมันแบบหลายอย่างอะไรคนที่ยากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
ยุคนี้นะครับจริงๆแล้วคือมันเป็นปี2ปีเนี้ยมันเป็นปีที่ต้องอดทนสุดๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครผ่านไปได้แล้วก็อนาคตก็จะสบายขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อซึ่ง
อืม จ้ะ อืม ครับ
อนาคตเนี่ยผมมองแล้วว่าสดใสนะเดี๋ยวจะมีวัคซีนมีอะไรมีหลายๆอย่างที่หลายๆคนมาช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้มแข็งนะ
เออ จ้ะ ครับผม
อย่าไปท้ออย่าไปเศร้าฮะ
ได้ครับขอบคุณครับพี่โม